โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้มาอยู่กับผม My Channel นะครับก็วันนี้นะเรามาอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะฮะเราเล่น Murder Mystery ในเซิร์ฟ MyBerry นั่นเองนะครับผมนะเป็นเซิร์ฟเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เราชอบเล่นนั่นเองนะครับผมนะโอเค ซึ่งวันนี้คุณก้าวมาด้วยนะครับผมนะก็ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับผมนะก็วันนี้เราอาจจะได้พบกับความฮาความระทึกความตลกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ขอให้ดูคลิปอย่างสนุกแล้วกันนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับผมนะเราไปดูกันเลย
เป็นการเล่นที่โคตรระทึก เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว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 โอเคเข้าทันเว้ย อุ้ย
โอ้เข้าทันว่ะ
อุ้ย
ดีนะเข้าทันค่ะ
โอเค โอ้หลบในนี้ รอฆาตกร
ทองมันของกู ทองมันของกู
ไม่ต้องตามกูมา
กู
มึงไม่ต้องตามกูมา
กัน
เฮ้ย
ไปตามมึงเดี๋ยวกูยิงธนูใส่กูเป็นนิเนคที
มึงหลอกกูแหละ <laughs> มึงหลอกกูแหละ
เอาจริงเอาจริง
ไม่จริงอะมึงหลอกกูแล้ว
เอาไอ้สัตว์หลอกทำไมอ่ะ
เพราะกูเป็นอยู่เนี่ยเพราะกูเป็นอยู่เนี่ยเพราะกูเป็นอยู่เนี่ย
เอาเหรอ
ตอนนี้หวาดระแวงไปหมดแล้วทุกคน <laughs> โอเคนะฮะ
มันยิงกันเองอ่ะ
อ้าว ก็ใหญ่นี่ครับ ก็แย่แล้วสิครับแย่แล้วสิครับแย่แล้วสิครับ นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> คือทุกคนครับ มัน หลอกคนที่เป็น detective ว่าตัวเองคือ detective
อืม
<laughs> กูเหลือจะเชื่อ คุณก้าวครับคุณก้าวครับ
ครับครับ
เมื่อไหร่จะเปิดหน้าครับ
ขี้เกียจเปิด
ขี้เกียจเปิด เชื่อดิลงคลิปนี้ไปเดี๋ยวก็มีคนถามเอง
ไอ้มึง
เมื่อไหร่
อย่าอยู่รอดเลยสัส
เชื่อดิเดี๋ยวลงคลิปนี้ไป มีคนถามอีกว่าเมื่อไหร่พี่ก้าวจะเปิดหน้า
เออเหลืองกู
<laughs> ดีไม่ตอบเสือก อ๋อเหลือ innocent หนึ่งคน
เหลือใครตรงไหนอ่ะ
กูไม่เห็นมึงอะ
โอ้ยใครบินอ่ะเอามันบินได้
แอดมินเปล่า บินได้แอดมินเปล่า เอ้าเอ้ยชนะ
เอ้าทำไมกูเห็นมันบินได้อ่ะแล้วกูก็เอ้าอะไรอ่ะ
เออแปลก
กูเห็นมันบินได้อ่ะ
มาเข้า spaceship ไป
กูนึกว่าแอดมิน
หายใจไม่ทัน เสียงหลงนี่กู
ไอ้กันอยู่ไหนเป็นเอ็กซิฟ
เอ้าเปิดมาก็เป็น detective เลย มึงจะบอกก็ได้ถ้ามึงบอกอย่างนี้มันจะเชื่อใจไม่ได้เว้ย <laughs> มึงเก็บไว้ดีกว่า <laughs> ให้คนเขารู้เองโอ้ โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้เชี่ยนี่
คนแม่งซ้อนกันเต็มไปหมด ฟึบเอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะไปไหนดีวะ
แม่งขึ้นไปยังไง
มันขึ้นไปยังไง
แม่งขึ้นไปยังไงวะไอ้ตรงเนี้ย
ใครรู้ว่าขึ้นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เนี่ยมันขึ้นไม่ได้อะและตรงนี้มันมีไว้ทำไมอะ
อะไรวะอะไรวะ
ลิฟต์ตรงเนี้ย <laughs> ตรงนี้มันมีไว้ทำไมอะลิฟต์ตรงเนี้ย
เฮ้ยกัน
อะ
ขึ้นไปแล้ว
มึงดีใจว่าเรื่องนี้นะ
ขึ้นเป็นฝ่ายน้อง
ใครน้องมึง
เฮ้ยฆาตกรไอ้เหี้ยฆาตกรไอ้เหี้ยมันฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลย
เอา
กูจะตกไอ้สัตว์
มึงอยู่บนนั้นมึงก็รอดแล้วแหละ คนส่วนใหญ่มันจะขึ้นไม่ค่อยจะได้
มาดิครับค่ะไอ้เวน
แล้วก็แปลกแล้วทุกคน ห้องร้อนขนาดนี้แอร์ก็ไม่เปิด
ลาใส่ไอ้กันมันไม่ฆ่าผู้ชายอะฮะ
มันจะตามมา มันจะตามมา มันจะตามกูมา
กันไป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 
เฮ้ยมันจะมามันจะมา
เฮ้ย
มันมา มันตามกูมาอยู่ปะ
ไอ้เล็ก
มันตามกูมาอยู่ปะ
ใครเป็นเล็กทียิงดิ
มันตามกูมาอยู่ปะ ไม่ตามแล้วอู้ทุกคนจะดูเลยเว้ย ได้หนึ่งช็อต one shot
ว้าวฆาตกรหนี
หวัดเจี๊ยบเลยทีนี้หวัดเจี๊ยบเลยทีนี้ ตอนนี้กูหลงทางอะชิบหายแล้ว กูหลงทางอยู่ในห้อง ทางอยู่ในห้อง
ไอ้กู
เอา
สัตว์
ตายเหรอ
ไอ้เหี้ยกูออกมาเจอฆาตกรพอดี
กูดูก่อน murder อยู่ไหน
กูก็เจอแต่ murder detective ไม่อยู่ไหนวะไม่อยู่ไหนวะไม่อยู่ไหนวะ
ปะเรียบร้อย แม่มือ
มือ
มือดีนักมึงมองอย่างนี้มองบนกูยิงดีครับยิงโดนสักครั้งในชีวิตแอคสักหน่อย
ตูม
โอ้แบบเดิม
ด่านเดิม
ด่านเดิม เอ้าก็เราเป็นคนเลือกด่านเนอะ <laughs> อยากจะบอกว่าด่านเดิมอีก
กันเจอกันเจอกันเจอกัน
อ้าว
ไว้ใจกูไม่ไว้ใจกันกูไม่ไว้ใจกันกูไม่
ไว้ใจหน่อยก็ได้
ฟ้าแล้วเจอได้ที ปกติเด็กทีแม่งนำหน้าไม่ใช่เหรอวะทำไมกูนำหน้าเอ็กทีอ่ะ
ร้อนไม่ไหวเปิดแอร์แล้ว
เออกูไม่เปิดแล้วกูจะไปงานวัดละ
เออ ไปปาโป่ง <laughs> เขามีงานวัดที่ไหน
อุ้ย เติมศาลาแดงตรงเนี้ย
อ๋อเออ
คนไกลบ้านกูเอ็ดชิบหาย
<laughs> แต่กูเป็นอะไรเขามีร้องเกะกันนะถ้าร้องเกะก็เตรียมหูแตกก็ได้เลย
อีเชี่ยตัวเดิมตัวเดิมเป็นตัวเดิมเป็น
ตัวเดิมเลยเหรอ โอ้โหมันจะเป็นซ้ำ เป็นซ้ำไปถึงไหน
กูได้8ทองอ่ะไอ้เหี้ยแล้วกูมาเจอแม่งต่อหน้าต่อตากูอีกแล้วอ่ะแล้วกูหนีอ่ะหนีไม่
เสียใจด้วยครับกด F เพื่อไว้ให้อะไรให้กับคุณก้าวนะครับผมนะ เฮ้ยเด็กขีตายเออ
เฮ้ยมาเก็บเป็นเล็กทีมาเก็บเป็นเล็กทีตรงเนี้ยตรงกลางเลยฆาตกรไม่เข้า
เก็บเด็กที
ฆาตกรไม่เข้า
เก็บโอ้ยเหี้ยมีคนแย่งกู
โอ้ยแย่งต่อหน้าเลยแย่งต่อหน้าเลย
ไม่แย่งต่อหน้า
กันหนีเลยกันหนีเลยกันหนีเลย
โอ้โห เป็นการเล่นที่โคตรระทึก เฮ้ยแม่งเก็บทองไม่ครบ
ไอตัวขาวไอตัว
ไอ้ก้าวก็ตายเดียทีฟก็ตาย กูโดนแย่งธนูอีกไอ้คนที่แย่งธนูกูก็ตายกูก็ตายอีก <laughs> นี่มันวันเฮียแล้วเนี่ย เราบินไป
ถีบเว้ย
เฮ้ยใครอะ
อ้าวกูสิงร่างเงี้ยถีบละ
โอ้เอาคนนี้เดียทีฟ โอ้โอ้ไม่อยู่ต่อหน้าอยู่ต่อหน้ามึงยิงไปไหนไอ้สตีฟ โอ้ยิงก็ไม่โดน ยิงก็ไม่โดน
หันหลังแวบเลยหันหลังแวบเลยหันหลังยิงเลยหันหลัง
หันหลังแล้วยิงเลยหันหลังเอามันไม่ตามแล้วมันไม่ตามแล้วมันไปไหนแล้วนะ
ฆาตกรไม่หาผู้หญิงไม่ไล่ไม่เป็นนักพราง
ผมคือนักพากย์ เสียงเฮียอะไรเนี่ยเอ้ยกูเจอฆาตกรละหันหลังแล้วยิงหันหลังแล้วยิงเออ บราโว บราโว โอ้โห โคตรเจ๋งเลยหันหลังแล้วยิงเลยอะ เป็นไรครับพี่
ผิดคนครับ
เออครับครับเป็นคนก็ได้
โอ้โห
ไหนคนว่ากูเห็นแต่ควาย
อ๋อกูเห็นนี่ควายผมสีฟ้าเหมือนกัน
<laughs>
คนเหี้ยอะไรวะน่ะเอ้ยไฟเหี้ยแล้วนะผมสีฟ้า
เฮ้ย ผมไม่ได้ผมสีฟ้าผมสีเขียว เรียกไปคนแก่เลยเฮีย สีฟ้าคืออะไรไม่รู้จักรู้จักแต่สีเขียว
คนแก่ ผมเป็นนักพากย์ ผมเป็นนักพากย์ เฮ้ยมึงน่ะมาสู้กูดิได้แล้วต่อยหน้าทีมนู่นมึงมาดิมึงมาแย่งทองกูเดี๋ยวได้แล้วต่อยเปล่า
ผมเป็นนักพากย์ ไอพีหูฟังคนดูอะมึง เสียงเฮียเลยเนี่ย ผมเป็นนักพากย์ โอ้เอ้ยมึงแย่งทองกู
ว้าว
โอ้
ทอง ทองอ่ะ
ไอ้เฮีย
ที่ตาย
เชี่ยเดี๋ยวถีบยิงกู ถีบก็ตาย
ผมเป็นนักพากย์ มีคนยิงอิเล็กทริกตายแล้วผมก็ได้ธนูมาครอบ
ยังไม่หยุด คือมันยิงผม แล้วมันก็ตายแล้วผมก็ตายด้วยเพื่อ เราติดตามเพลงใหม่ได้วันที่10 เดือน 9นะครับผมนะจะปล่อยแล้วนะครับโฆษณาให้แบบเนียนๆไม่มีใครรู้
ยิงเลย
แต่แม่งก็เกมแม่งก็ไม่จบสักทีนึง ฆาตกรไม่ฆ่าเลยเหรอหรือยังไง
เป็นฆาตกร ใครเป็นฆาตกร
ฆาตกรไม่ฆ่าเลยเหรอวะไม่จะตาย
ใครเป็นฆาตกร
ฆาตกรไปไหนอะ เอาจริงป่ะ ไม่หาฆาตกรไม่เจอเลยมั้ง
ผมเป็นนักพากย์
ครับ
สมัยคิดเหรอ
แปรงฟันบ้างนะมึง เห็นเลย
เจอฆาตกรแล้วกูเจอฆาตกรแล้วฆาตกรเอ้าเฮียกำลังโชว์เลย
โอ้
อะไรวะกำลังโชว์เลย
เอา มึงไม่ได้ยิงเหรอ
เออ
เอา โชว์เลยไปด่านนี้เลย ด่านซิตี้
ผมเป็นนักพากย์ ชื่อด่านซิตี้แลนด์
ซิตี้แลนด์ ผมเป็นนักพากย์ ส่วนนี้
ผมเป็นนักพากย์
เรามาเล่น Murder Mystery
ไอ้สลัดผักเอ้ยมันไม่มีที่ไปแล้วจะไปหาพระแสงอะไรวะมือเป็นอะไรฟะ
มึงอะเป็นเฮียอะไรเนี่ย ทุกคนนะถ้าทุกคนถามนะฮะว่าผมใช้ไมค์รุ่นอะไรทำไมเสียงชัดจัง ไมค์รุ่น Redmi Note 12ฮะ ไมค์หลักแสนไมค์หลักหมื่นแล้วจะสู้ไมค์มือถือผมได้ แต่ในอนาคตผมก็อยากได้ไมค์เหมือนกันนะ ไมค์ cast เกมอะไรเงี้ย ไม่ต้องใช้ไมค์มือถือด้วยดีฮะ
ไอ้กันมึงกระโดดตรงนี้ได้ปะเออเนี่ยมึงกระโดดตรงนี้ได้ปะ
เออใช่ใช่ใช่กูโดดได้ กูหล่นลงไปแล้วโอ้โห
เฮ้ยทำไมกูโดดไม่ได้
ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
ทำไมกูโดดไม่ได้อะ
เอ้า ชิบหายแล้ว
อะไร
กูลืมไปกูเป็นเดทีฟแล้วกูเข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> แล้วกูออกยังไง แม่งเสือกเข้ามาในนี้โอ้ย
เอาปิงปิง
โง่ชิบหาย
อ่ะ
อ้าว อ้าวไอ้ก้าวสายหลุด อ้าว เงียบไปเลย เงียบไปเลยให้ทุกคนนะ ไปอยู่ไหนเลยเนี่ย ยังอยู่เปล่า
โดเรมีฟา
โอเคยังอยู่ยังอยู่ อ้าว อ้าวผมหลุดเลย ผมขยับไปแล้วเชื่อต่อหลุดเลย จะเข้าได้หรือไม่จะบอกนั้นเน็ตหลุดอะไอชิบหาย งานนี้น่าจะเน็ตหลุดแล้วล่ะเน็ตหลุดฮะท่านผู้ชมฮะ <laughs> โอเค สำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะฮะถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะ
การมานี่เราดิการกูไม่ได้เป็นฆาตกรมึงมาหากูหน่อยแป๊บนึง
ฮะ กูเน็ตหลุด กูเข้าเหมือนกูจะเข้าไม่ได้แล้วตอนนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะบ๊ายบายผมเจอกันคลิปหน้าครับจุ๊กรู เน็ตแม่งมาหลุดเลยตอนนี้ในชิบหาย